สวัสดีครับ ผม Aroon C ภาษาอังกฤษเรียนง่ายพูดง่าย ประโยคสั้นๆ มีความหมาย ก็พยายามหาประโยคสั้นๆนะครับ เอามาเป็นตัวอย่างเพื่อให้เพื่อนๆได้ฝึกพูดและรู้ความหมายนะครับ That's easy. That's easy. แปลว่าของหมูหมู หรือภาษาแบบง่ายๆก็คือ ของมันง่าย มันง่ายอะไรทำนองนี้นะครับ เช่นมีคนมาสอนให้เราทำอะไรสักอย่างแล้วเราทำได้เลยนะฮะ เราก็พูดคำนี้ That's easy. So simple. So simple. อันนี้ก็แปลว่ากล้วยๆ หรือง่ายมากนั่นเองนะครับ อาจจะเป็นกรณีมีคนมาท้าเราว่าทำอย่างนี้ได้หรือเปล่า เราก็บอกว่า so simple คือคล้ายๆกับคำเมื่อตะกี้นะครับ อันนี้จะแปลว่าง่ายมาก It's easy to handle. It's easy to handle. แปลว่าง่ายต่อการจัดการนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกรณีแบบเขาให้เราทำแต่ว่ามีหลายขั้นตอน เราก็ต้องใช้สติปัญญานิดหนึ่ง แต่ก็สามารถทำได้นะ เราก็บอกว่า it's easy to handle. It's not easy for me. It's not easy for me. อันนี้มันไม่ง่ายเลยสำหรับผม ก็เป็นกรณีที่อาจจะมีความยุ่งยากซับซ้อนขึ้น เราก็พูดคำนี้ขึ้นมาว่า it's not easy for me นะครับ คือมันอาจจะดูง่ายแต่ว่าสำหรับผมแล้วมันไม่ง่ายเลยอะไรทำนองนี้นะครับ It's difficult. It's difficult. It's difficult ก็คือมันยาก อันนี้ก็เป็นกรณีไปเจอของยาก ซึ่งเราไม่เคยทำไม่มีประสบการณ์มาก่อนเลย ไม่มีความรู้มาก่อนเลยอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วอยู่ดีๆเขาก็ไม่ให้เราทำ It's difficult. Do you need a hand? Do you need a hand? Hand ที่แปลว่ามือนะครับ แปลว่าให้ช่วยไหม หรือคุณต้องการมือไหม ก็แปลว่าให้ช่วยไหมนั่นเองนะครับ Do you need a hand? Hand ก็ขึ้นเสียงสูงนิดหนึ่ง เป็นลักษณะคำถาม Let me help you. Let me help you. อันนี้ก็แปลว่าให้ผมช่วยไหม อาจจะเป็นกรณีแบบว่าเรามองดูสักพักแล้วว่าเขาคงจะทำคนเดียวไม่ไหวก็เลยเข้าไปพูดว่า Let me help you. ให้ผมช่วยไหม Take care of my guests, please. Take care of my guests, please. ดูแลแขกให้ผมด้วย อาจจะเป็นลูกพี่หรือเจ้านายฝากมานะครับว่าให้ช่วย take care of my guests, please. คำว่า guests มี s แปลว่ามีแขกหลายท่านนั่นเองนะครับ Are you interested in her? Are you interested in her? ก็คือคุณสนใจเธอไหม คำว่า interested in ใช้ในกรณีที่ประธานเกิดความรู้สึกสนใจขึ้นมาเองนะครับ Are you interested in her? คุณสนใจเธอไหม เป็นคำถามที่ต้องรอคำตอบนะครับ I don't care about him. I don't care about him. ฉันไม่สนใจเขาหรอก ประโยคนี้เป็นผู้หญิงตอบนะครับ แต่ถ้าเป็นผู้ชายตอบก็จะตอบว่า I don't care about her นะครับ อันนี้ก็เป็นประโยคตัวอย่างเท่านั้นเองนะครับ จริงๆแล้วประโยคอย่างนี้เราจะพูดก็ต้องระวังเหมือนกันนะครับ ต้องดูตาม้าตาเรือด้วย I think she's so nice. I think she's so nice. แปลว่าผมคิดว่าเธอน่ารักมาก ถ้าเป็นประโยคอย่างนี้เราก็พูดเสียงดังๆได้นะครับ <laughs> I think she's so nice. ในที่นี้นอกจากจะมีความน่ารักแล้วยังนิสัยดีด้วยทำนองนี้นะครับ Look at that. Look at that. แปลว่าดูนั่น Look at that. อันนี้ก็เป็นประโยคสั้นๆ คือคนพูดเนี่ยชวนให้เรามองสิ่งที่เขากำลังสนใจอยู่ Look at that เพื่อเราจะสนใจบ้าง Do you see? Do you see? Do you see? แปลว่าเห็นไหมก็ได้นะครับ หรือเข้าใจไหมก็ได้ แต่เวลาพูดจริงๆก็จะเหลือ you see ไม่มีคำว่าดูนะฮะ you see แต่คำเต็มแล้ว do you see? Are you with me? Are you with me? Are you with me? ก็แปลว่า เข้าใจไหมเหมือนกัน หรือตามผมทันไหมนะครับ เช่นครูหรือใครก็ตามที่กำลังอธิบายบางสิ่งบางอย่างให้เราฟัง แล้วเขาเห็นเราหน้ามึนๆ เขาก็ถามว่า Are you with me?
ถ้าเข้าใจก็บอกว่า I see หรือคำเต็มก็บอกว่า yes I am นะครับ I see แปลว่าผมเข้าใจนะครับ หรือ yes I am yes I am ก็เป็นคำเต็มคำแบบว่าคำเพราะหน่อย เป็นทางการหน่อย สั้นๆแต่มีความหมายนะครับ Finally we succeeded. Finally we succeeded. ในที่สุดเราทำสำเร็จ คำว่า succeed แปลว่าสำเร็จหรือดำเนินต่อก็ได้นะครับ แต่ถ้า success จะเป็นคำนาม แปลว่าความสำเร็จนะครับ Finally we succeeded. We must keep trying. We must keep trying แปลว่าเราต้องพยายามต่อไปนะครับ We must keep trying คำว่า keep ก็แปลว่าเก็บรักษานะครับ ในกรณีนี้ก็คือให้พยายามโดยไม่ลดละ I keep waiting you here. I keep waiting waiting หรือ waiting นะครับ you here ผมคอยคุณอยู่ที่นี่นะ ประโยคนี้ก็มี keep เหมือนกัน I keep waiting นะครับ หรือ I keep waiting you here คือผมก็จะคอยคุณอยู่ที่นี่แหละไม่ไปไหน ทำนองนี้นะครับ Aren't you tired? Aren't you tired? คุณเหนื่อยไหม อันนี้ก็เป็นคำถามที่ทำให้ผู้ฟังรู้สึกหายเหนื่อยขึ้นมาหน่อยนะครับ Aren't you tired? อาจจะพอเขากลับมาเห็นสีหน้าไม่ค่อยดี ก็ถามคำนี้เข้าไปได้เลย If you think about future. If you think about future นะครับ If you think about future ถ้าคุณคิดถึงอนาคต เหมือนกับว่าเราพูดให้กำลังใจเพื่อนนะครับ อาจจะรู้สึกท้อหน่อย เราก็บอกว่า if you think about future. Never bored and never tired. Never bored and never tired. ไม่เคยเบื่อ ไม่เคยเหนื่อย ถ้าเราชอบงานที่เราทำ เราจะรู้สึกอย่างนี้เลยนะครับ คือทำไปยังไงมันก็ไม่เบื่อ ไม่เหนื่อย Be careful. Be careful แปลว่าระวังอันตราย อันนี้ก็อันตรายทั่วๆไปนะครับ เราก็ใช้คำนี้ คล้ายๆเป็นการเตือนนะครับ ว่าขับรถให้ระวังนะ อย่าหลับในนะ อย่าดื่มสุรานะ Be careful.
ส่วนคำนี้ watch out watch out อันนี้ก็แปลว่าระวังเหมือนกัน แต่ว่าเป็นเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อหน้าเรา เช่น นั่งอยู่ในร้านมีคนเดินมาแล้วก็มีพนักงานเสิร์ฟถือแก้วน้ำมาเยอะแยะเลย ใกล้จะชนกันแล้วเราก็ตะโกนว่า watch out ระวัง อะไรทำนองนี้นะครับ Don't be afraid to do something. Don't be afraid to do something. อย่ากลัวที่จะทำอะไร อย่ากลัวที่จะทำบางสิ่ง บางสิ่งที่ว่านี่คือสุจริตนะครับ ไม่ใช่ทุจริต Don't be afraid to do something. ถ้าคิดว่าสิ่งที่เราทำดีมีประโยชน์ก็ทำเลยครับ Are you afraid of ghosts? Are you afraid of ghosts? แปลว่าคุณกลัวผีไหม เป็นคำถามแบบน่าจะเป็นตอนหัวค่ำหรือกลางคืน <laughs> Are you afraid of ghosts? คุณกลัวผีไหม สังเกตว่าไม่ว่าชาติไหนภาษาไหนนะครับ ก็จะมีเรื่องผีๆเนี่ยมาคุยกัน I'm not afraid of ghosts, but I'm afraid of the dark. I'm not afraid of ghosts, but I'm afraid of the dark. แปลว่าผมไม่กลัวผี แต่ผมกลัวความมืด จริงๆแล้วก็กลัวผีนั่นแหละนะครับ แต่พูดให้มันดูเท่หน่อย I'm not afraid of ghosts, but I'm afraid of the dark. ส่วนมากแล้วก็จะน่ากลัวนะครับ กลางค่ำกลางคืน My friend is afraid of the lizard. My friend is afraid of the lizard นะครับ lizard ก็คือจิ้งจก เพื่อนผมกลัวจิ้งจก อันนี้ก็มีคนที่กลัวจิ้งจกเนี่ย ก็มีอยู่นะครับ แต่อาจจะไม่มาก เพราะว่าจิ้งจกมันตัวเล็ก แต่ที่น่ากลัวกว่าจิ้งจกก็คือตุ๊กแกนะครับ ตัวใหญ่กว่า ต้องพูดว่า My friend is afraid of the gecko. This story is very strange. This story is very strange. แปลว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องแปลกมาก หรือเรื่องนี้เป็นเรื่องที่แปลกมากนะครับ This story is very strange. สมมุติว่ามีคนเล่าอะไรให้เราฟังแล้วเรารู้สึกว่า เอ๊ะ มันค่อนข้างแปลกนะ เราก็พูดคำนี้ออกมาได้นะครับ This story is very strange. ก็เป็นประโยคตัวอย่างสั้นๆ The cat scares me. The cat scares me แปลว่า ผมกลัวแมวตัวนี้นะครับ The cat ก็คือเป็นเฉพาะเจาะจงว่าตัวนี้ตัวอื่นไม่กลัว อาจจะเป็นเพราะว่ามันดุหรือไงก็ไม่รู้ คำว่า scare แปลว่าทำให้กลัวนะครับ คือถ้าแปลตรงตัวก็แปลว่าแมวเนี่ยทำให้กลัวผม แต่ภาษาไทยต้องพูดว่าผมกลัวแมว ฟังดูงงๆเหมือนกัน The cobra scares me. The cobra scares me. ผมกลัวงูเห่า คือถ้าเรากลัวอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องลงอย่างนี้นะครับ ลงท้ายด้วย me. The cobra scares me ขึ้นต้นด้วยอะไรก็แล้วแต่ที่เรากลัว บางคนอาจจะกลัวลิง ก็พูดว่า a monkey scares me. A monkey ก็คือลิงทั่วๆไป The dog scares me อันนี้ก็เหมือนกัน The dog ก็คือเฉพาะเจาะจงว่าหมาตัวนี้นะครับ มันดุ The dog scares me ผมกลัวหมาตัวนี้ เหตุผลเพราะว่ามันดุมาก ปกติหมาตัวอื่นผมจะเข้าไปเล่นด้วยอะไรอย่างนี้นะฮะทำนองนี้ แต่ตัวนี้มันดุมากก็เลยพูดว่า The dog scares me. He is not afraid of poisonous snake. ตัวนี้อ่านว่า poisonous นะครับ He is not afraid of poisonous snake แปลว่าเขาไม่กลัวงูพิษหรือพวกงูพิษนะ He is not afraid of poisonous snake คืองูที่มีพิษทุกชนิด นายนี้ไม่กลัวเลย He is a snake charmer. He is a snake charmer. เพราะว่าเขาเป็นหมองูนะครับ หมองูนี่จะเก่งมาก He is a snake charmer. เขาเป็นหมองู แต่หมองูก็อาจจะมีสิทธิ์ตายเพราะงูได้เหมือนกันถ้าไม่ระวังนะครับ ครับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมนะครับ สวัสดีครับ